รายการเว่านัวหัวม่วน ฮึบฮึบฮึบ กราบงามๆครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเว่านัวหัวม่วนชวนมาโชว์มาเจอกับปอไทยโฮมทุกมื้อนะครับคุณผู้ชมครับจันทร์ฮอดศุกร์เด้อบ่ายสามโมงฮอดสี่โมงแลงนะครับทางช่องไทยอีสานทีวี พี เอส ไอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะฮะและก็ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียครับบ่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ของอีสานทีวีนะครับคุณผู้ชมครับ Mobile Application ของ เอ็ม วี ที วี นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม วี ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับคุณผู้ชมครับเข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับและก็ทุกการรับชมของหมู่เจ้านะครับคุณผู้ชมมีสิทธิ์รุ่นรับเงินค่าโทรศัพท์มูลค่าห้าร้อยบาท มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์นะครับคุณผู้ชมครับกติกาง่ายมากๆนะครับบ่รู้สิง่ายจังไหนล่ะพี่น้องครับยื้อซื้อก็ได้เงินห้าร้อยบาทนี่มันคุ้มมั้ครับเพียงแค่เขาไปกดคอมเมนต์อ่าตอนนี้นะครับ Facebook Fanpage เฮา stream สดๆอยู่เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปขอเพลงเข้าไปกดไลค์เข้าไปกดแชร์เข้าไปกดถึกใจแฟนเพจแค่นั้นเองครับคุณผู้ชมง่ายขนาดนี้เพราะฉะนั้นอย่าอยู่ซื่อๆครับเข้าไปคอมเมนต์ครับถูกรายซื่อนะครับเฮาสิจดจำไว้นะครับเฮาสิมี record ไว้เลย World Record ไปได้ระดับโลก <laughs> จดสถิติโลกไว้เลยอ่ะเจ้าเนี่ยแหละเป็นคนที่เขามาคอมเมนต์นะครับแล้วสิ้นเดือนมาปุ๊บเฮาสิเอายัดใส่กระแป๋งแล้วผมก็สิจกฉลากมาผลปรากฏว่าเป็นซื่อเจ้ารับไปเลยค่าโทรศัพท์ห้าร้อยบาทอ๋อ สำหรับพ่อค้าแม่ขายนะครับร้านค้าร้านไหนอยากสิฝากร้านฝากมาฝากตอนนี้ ฝากได้ทุกโพสต์ของ แฟนแฟนเพจของอีสานทีวีนะครับถ้าเจ้าฝากเป็นเจ้าเดียวสิ้นเดือนนี้รับไปเลย หนึ่งพัน บาทนะครับเฮาอุดหนุนนะฮะสินค้าของเจ้า หนึ่งพัน บาทแต่เจ้าก็ต้องส่งสินค้ามาให้ข่อยเด้โมเมนต์ว่าข่อยให้เงินซื่อๆเด้ <laughs> ซอยกันนะครับพี่น้องในย่ามวิกฤตแบบนี้นะครับซอยกันทุกช่องทางเฮากับซอยได้ตามกำลังที่เฮาสิมีอยู่นะครับเพราะว่าซุ่มเฮาเองก็สิบลอดขึ้นกันแหละพี่น้องเอ้ยนะครับปากกัดตีนถีบกันครับช่วงนี้ครับทุกอย่างนะครับให้ล็อกให้ยุดไว้แมันบ่แต่ว่าเขาบ่เคยล็อกหนี้ล็อกสินล็อกดอกเบี้ยให้เฮาเลยจักอย่างไฟแนนซ์ก็ยังจิ๊กโอ้โหตรงเป๊ะนะครับเอาเอาข้างใน control ปิดไมค์เด้อเดี๋ยวพี่น้องสิได้ยินเด้อปิดไมค์แน่ปิดไมค์แน่ <laughs> ลืมปิดไมค์ตลอดเลยเด้อนะครับเอ้าโอเคนั่นแหละครับผมกติกาง่ายๆนะครับเพียงแค่เขามาเล่นแค่นั้นเองอย่างที่ผมบอกไปแต่สำหรับคนที่รับชมทางโทรทัศน์ดาวเทียมกับบ่ต้องเสียอกเสียใจไปเอาโอ้ข่อยเบิ่งทางโทรทัศน์ข่อยไปคอมเมนต์ในจากไหนล่ะข่อยบ่มีอินเทอร์เน็ตหรือว่าข่อยมีอินเทอร์เน็ตมันข่อยก็บ่ถนัด add ไลน์ Official ของเฮามานะครับคุณผู้ชม add มานะฮะแล้วก็ทักทายเข้ามาผ่านช่องทางนี้ได้รับเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับซิดเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะจ๊ะเอาละมื้อนี้นะครับก้าวเข้าสู่วันอังคารที่เธอได้ขออนุญาตเบิ่งเวลาวันที่สิบสามแล้วนะครับคุณผู้ชมครับใกล้สิฮอดกลางเดือนใกล้สิมือใกล้สิฮอดมือที่เป็นความหวังของคนไทยทั้งประเทศนะครับโมเมนต์วัคซีนสิมาได้ครับพี่น้องครับเลขสิออกครับวันที่สิบหกนี้ มันเป็นความหวังเดียวนะครับซุมือนี้ทำมาหากินบ่ได้แล้วนะครับพ่อค้าแม่ค้าขายของเสือบอกคุณผู้ชม ขายของ พ่อค้าแม่ค้าเต็มอันเนี้ยแต่บ่มีคนซื้อ เขาสิเอากำลังใดไปซื้องานการกับบริเหตุนะครับพี่น้องเศรษฐกิจบ่ขับเคลื่อนย้อนนโยบายการจัดสรรวัคซีนที่มันขอใส่คำว่าห่วยแตกที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนะล่าสุดของล่าสุดนะ เมื่อวานนี้ผมบอกไปเนาะว่าเขาสิฉีดอันผสมกันคืออย่างสูตรเหล้าขาวนี่แหละเหล้าขาวเอ็มร้อยหรือว่าเหล้าขาวโออิชิอย่างเงี้ยสินะฮะ ล่าสุดครับซีซีซีโนแวค กับแอสตราผสมกัน ฮู้ออกมาเตือนแล้วนะครับอย่าไปหาเห็ดมันเป็นอันตรายยังบ่มีวิทยาศาสตร์การทดลองใดในโลกนี้ที่เขาเฮ็ดกัน เพราะฉะนั้นมันเป็นความคิดที่ซุ่มเสี่ยงมากๆนะครับเจ้าสิเอาคนไทยทั้งเบิดนี่เป็นหนูทดลองสันบ่ นั่น เคมดาวเคมดาวเคมดาว <laughs> บอกตัวเองนะครับผมว่าเรื่องนี้เท่าใดแล้วผมหึนนะพี่น้องจักสิบาทเนี่ยเอ้าบ่สั่นบ่เว้าดีกว่าครับไปฟังเพลงกันม่วนๆดีกว่าครับเมื่อนี้มีศิลปินมาในรายการพร้อมครับคุณผู้ชมครับแล้วกลับมาเจอกัน
รายการเว่านัวหัวม่วน
เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ I Love โอ้ยบอแมน I Love โอ้ย หลงสนรายการเว่านัวหัวม่วนชวนมาโชว์นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้กำลังรับชมกันสดๆช่างช่องไทยอีสานทีวี พี เอส ไอ หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับและก็โซเชียลมีเดียนะครับ Facebook Fanpage เอ็ม วี Application นะครับ Mobile Application นะครับเข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักของรายการเฮ้านะครับมีโปรโมชั่นใหม่ออกมานะครับคุณผู้ชมครับในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับจากเดิมนะฮะ ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทลดลงมาเหลือ เจ็ดพันสี่ร้อย มันมา ตอนนี้ครับสถานการณ์โควิดนะครับลดพิเศษสุดๆเลย เฮียซังบอกว่าต้องซอยคนนะครับให้เขามีของดีไปไว้ใส่โดยที่ราคาถูกเอาแบบราคาต้นทุนกันไปเลยบอกเอามาละกำลงกำไรนี่ครับคุณผู้ชมครับลดเหลือเพียง ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชม ของดีแบบนี้นะครับราคาถูกแบบนี้เฮาสิเป็นโปรโมชั่นแบบนี้ไปเรื่อยนะครับจนกว่าสินค้าของเฮาสิเบิดรายการสินค้าของเฮาใกล้สิเบิดแล้วนะครับคุณผู้ชมสนใจโทรกันเข้ามาเลยครับศูนย์ แปด หก สาม แปด หก สี่ ศูนย์ สาม แปดครับผมและก็เพราะอ่าและก็ยังมีเครื่องซับย่อยซับยานะครับคุณผู้ชมครับเครื่องซับย่อยซับยานี่เอาไปแบบ เขาเอิ้นว่าราคาบ่ได้อย่างเลยแถมขาดทุนพร้อมเลยกันละกันนะครับคุณผู้ชมครับ เบิ่งแน่พี่น้อง ไอ้รถถือว่าวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดอีกเดือนสิบอกให้เด้อราคาปกติหมื่นสองนะครับนี่เอาไปเลยเอาบ่ต้องเอามันละกำลงกำไรนี่ครับลดเหลือเครื่องละ เจ็ดพัน บาทครับโอ้โห ถึก ถึกว่าเลยถึงในถ้าผมเฮ็ดเกี่ยวกับเกษตรกรเนี่ย ผมถ้าผมเฮ็ดอยู่ผมซื้อเลยนี่นะครับสนใจโทรกันมาครับพี่น้องครับ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หก สี่ ศูนย์ สาม แปด นะครับย้ำอีกทีนึงครับ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หก สี่ ศูนย์ สาม แปด นะครับเฮารับประกันมอเตอร์ให้ หก เดือนรับประกันโครงสร้างของเครื่อง สอง ปีนะครับส่งฟรีทั่วไทยเด้อพี่น้องเด้อบ่มีค่าจะส่งครับแถมมีบริการเก็บเงินปลายทางได้ด้วยครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดครับพี่น้องโอ้โห ราคาถูกแบบนี้นะครับเซอร์ไพรส์สุดๆแล้วนะครับเหลือเพียงบ่กี่เครื่องเท่านั้นเองนะครับพี่น้องครับต้องอย่าพลาดนะครับมีไว้ใส่ในย่ำฤดูเก็บเกี่ยวนะครับเจ้าประหยัดเงินในกระเป๋าไปตั้งหลายเลยแหละผมบอกเลยนะครับราคานี่คือราคาต้นทุนเลยเฮาสิบ่เอาอย่างแล้วนะครับเฮาอยากให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปใส่ซอยในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดจำเบอร์โทรประท่านก็อย่าลืม inbox เข้ามาที่แฟนเพจของอีสานทีวีนะครับหรือ ไลน์ แอด Official ของเฮาก็ได้เด็ดจัดเด้อเอาละครับช่วงหน้านะครับผู้ใดที่เป็นแฟนคลับของผู้กองหนาฮ่านครับช่วงหน้ามาพ้อกับเขาแน่นอนครับช่วงนี้ไปพักกันคราวเดียว
รายการเว่านัวหัวม่วน
บ่บ้านอ้ายมีหมอลำเพิ่นจ้างมาคณะใหญ่คันแม่นเจ้าถูกใจสิพาลูกฟ้อนใส่ฟ้อนใส่สิพาลูกฟ้อนใส่ ไปเบิ่งหมอลำนำอ้ายบ่บ้านอ้ายมีหมอลำยามเว็นมีรถแห่
โอ้โห ผมมักเลยเพลงนี้สุดยอดเลยมันไงมีหมอลำสิพูดสิส่วนนางไปฟอนคักคักคักแต่ครับเอาคำว่าช่วงที่สามของรายการนะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้มีศิลปินมา
บ่
พูดคุยในรายการของเรานะครับและก็คือเจ้าของบทเพลงที่คุณผู้ชมได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับผมต้อนรับผู้กองหน่าฮ่านสวัสดีครับผม สวัสดีครับผู้กองครับ
สวัสดีครับ
โอ้เฮ็ดหยังอยู่นะนี่ผู้กอง
สวัสดีครับ
ผู้กอง ผู้กองครับมันค้างครับผู้กอง
พอดีอัน
เอามาแล้วมาแล้ว
ตัดหญ้าให้งัวครับ
ตันยาให้งัว
โอ้ยนอย่างหาขึ้นย่างหาขึ้นอยู่ครับ
โอ้ยมันสิพ่อวะล่ะมันโมเมนทะเล
ครับผม ฝนกระตกเพราะฝน ศิลปินยุคโควิดครับผม
เอาผู้กองถ้าได้ขึ้นชัดๆแล้วอยู่อยู่นิ่งๆเด้อเดี๋ยวขึ้นเสีย
โอ้ยบ่ให้ขยับเลยบ่ครับ
บ่มาหามขยับได้เดี๋ยวขึ้นเสียได้
โอ้ย หันใจได้บ่
หันหันใจได้อยู่เบาๆ
บ่โอ้ยตายแล้ว
<laughs> เอาเนี่ยครับเอาผู้กองนะฮะทักทายคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ
ยากแท้เนาะ ครับผม
เนี่ย
สวัสดีครับผมผู้กองนาห้านครับผม
อ่า
เจ้าของเพลงฮ้อนท้องวาบวาบครับผม
อ๋อ
มาตากฝนน้ำกันครับพี่น้องครับ
<laughs> ตอนนี้อยู่จังหวัดใดครับนี่
อยู่ศรีสะเกษครับ
อ๋อผู้กองเป็นคนศรีสะเกษเลยป่ะ
ครับผมเป็นคนศรีสะเกษครับ
อ๋อ อันซื้อผู้กองนาฮันนี่เจ้าได้มาแต่ไหนสายญาได้ได้มาแต่จังไหน
ผู้กองนาห้านก็คือว่า ไอ้ คำว่าผู้คำว่าผู้กองนี่ มีแต่คนเอิ่นว่าผู้กองเพราะว่าผมเป็นตำรวจไหมครับ
อ๋อนี่เป็นเป็นตำรวจอีหลีป่ะดิ
ครับทั้งที่จริงแล้วเราไม่ใช่ผู้กองยศผมสิบเอกแต่ว่าสิบตำรวจเอกแต่ว่าไปใส่มาใส่เขาเอิ่นโดยการให้เกียรติก็เลยเอ้า ให้เกียรติก็รับเกียรตินั่นไว้ผู้กองกับผู้กองวะ
อ๋อ เอาไป
ก็เสริมเข้ามาหนาห้านเข้าไปเพื่อความสนุกเพราะว่าผู้กองหนาห้านนี่คือคนที่สนุกสนานอยู่หนาห้านไหมครับ
อ๋อ อ๋อหรือหรือว่ามันเป็นจังสี่ผู้กอง อันคนที่เอิ้นเจ้าคนแรกนี่เขาอาจสิไปเห็นเจ้ากองอยู่หน้าห้านก็ได้มาหัวซักกองอยู่หน้าห้าน
<laughs> เขาอาจจะเห็นอยู่ในสภาพนั่นก็ได้ครับ
<laughs> ล่อเล่นล่อเล่น <laughs> โอ้นี่เป็นตำรวจอีหลีวะครับนี่
เมียนครับเมียน
โอ้เป็นตำรวจเรามาเดินทางสายศิลปินในจังไหนครับนี่ผู้กองครับ ฮัลโหลผู้กอง ขึ้นเสียงผู้กอง
ต้องท้าวความกลับไปก่อนครับเพราะว่าอันดับแรก
อ่ะ ครับผม
โอ้ยขยับขึ้นก็เสียไหม
<laughs> ขยับขึ้นเสียพี่โอ้ยพี่ดอกเอ้ย เออเอา เดี๋ยวเอาโอเคครับเดี๋ยวให้ทีมงาน
ได้
โทรโทรหาผู้กองใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวว่างสายก่อนนะครับว่างสายก่อน
ยินบ่ครับ อันดับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่างสายกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อกันใหม่ๆนะครับพอดีอยู่ศรีสะเกษตอนนี้ฟ้าฝนกำลังสีลงนะครับอาจสิเฮ็ดให้สัญญาณโทรศัพท์เนี่ยบ่ค่อยเสถียรปานใดนะครับท่านผู้กองของเฮาเนี่ยก็ยัง <laughs> ย่างหา โอ้ยยังหาสัญญาณอยู่ นะครับเอ้าโอเคติดต่อกลับไปได้ยังครับเดี๋ยวแจ้งผมนำเด้อนี่ครับผู้กองนะฮะนะครับผมเพิ่งรู้ได้ว่าเขาเป็นตำรวจอีหลีตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นฉายาของศิลปินเอ่อที่แบบตั้งกันขึ้นมาอย่างสี่นะครับเพราะปรากฏว่าเป็นตำรวจอีหลีแต่ว่ายศเอ่อเพิ่นเนี่ยซิปตำรวจตีนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าไอ้ไทยบ้านไทยทอง อ้าวมาแล้วมาแล้วผู้กอง
ครับผม
เอ้า โอเคนั่งอยู่ก็มองเนอะห้ามขยับเขยื้อน
ครับ
<laughs> นั่งอยู่ก็มอง
โอ้ยว่ะ
<laughs> เอาเท่าความมาใหม่กันนะเป็นจังไดแน่ก็
ผมไปเรียนแต่งเพลงกับอาจารย์สมชายตู่พี่ไม้
โอ้
ครับผมผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์สมชายครับ
ครับผม
แล้วที่นี่ ไปเสนอเพลงค่ายใดเพิ่นก็บ่เอา
เออ
ก็เลยเฮ็ดเพลงเองซะ
เฮ็ดเองเลย
แม่นครับ
เออ
ซิงเกิลแรกของค่ายผมเฮ็ดร่วมกับอาจารย์เอ็มนานนท์ครับ
โอ้
ไอเพลงปรึกษาหมอ
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้โอกาสจากค่ายสิงห์มิวสิกเพิ่นซื้อเพลงนำผมไปเพลงอย่าเว้าให้น้องซักหลายของน้องออมแอมครับ
อ๋อ
แล้วก็ได้โอกาสจากพี่กบซาวมีแฮงซื้อเพลงไปให้มอดซื้อเพลงมา อ่าย้อนว่าฮักอีหนาโง่
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นก็เฮ็ดค่ายกับไออาจารย์เอ็มนานนท์ครับเพลงรถซื้อแกง
อ๋อ รถซื้อแกงอย่าขยับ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 ผู้กอง อยู่ซื้อไว้
โอ้ย
อยู่ซื้อมันกำลังสิไปอีกแล้วเมื่อกี้นี่
โอ้ยเนาะ
เอาจังไหนต่อจังไหนต่อ
รุ่นแต่ว่า ครับแล้วหลังจากนั้นก็อยากเฮ็ดเพลงให้เจ้าของ
จังไหนต่อจังไหนต่อ อ๋อ
ก็เลยกลายมาเป็นห้อนท้องว่าบ้าครับผม
โอ้ซิงเกิลแรกของเจ้าของเลยคือฮอนทองวาบวาบเลยมาครับ
ครับ
แนวไหนผู้กองแนวไหน
หลังจาก อันนี้ก็
แนวไหนแนวไหน
ห้อนท้องว่าว่าเป็นเพลงแดนซ์ครับผม
เป็นเพลงแดนเลยบ่
ครับผม
แต่ว่า
แดนรีมิกครับ
ผู้กองมันมันค่อนค่อนข้างขัดแย้งกับลุคเข้าในผู้กอง อันนี้คือความตั้งใจ
แมนอยู่ครับ เปียกว่าเลย แมนครับแมน แย่งกระซังมัน ว่าจะพี่น้องในม้วนครับผม
แล้วแล้วที่นี่พ่อฮอนทองบ้าบาบแล้วเป็นเพลงไหนต่อครับผู้กอง
ครับหลังจากนั้นก็ได้ไปเรียนรูปงาน production กับพี่ๆไทยบ้านครับได้ไปร่วมแสดงเป็นตัวประกอบในเรื่องไทยบ้านเดอะซีรีส์
โอ้ นี่นี่ไปทัวร์วงการเลยนะ
ครับ หลังจากนั้น ครับ หลังจากนั้นก็เฮ็ดเพลงให้เจ้าของเป็นแนวอีสานบีทครับผมบักขี้เหลาครับ
โอ้เป็นบีทฮิปฮอปเลยบาทนี่
ครับเพลงบักขี้เหลา
อ๋อ
เพลงเอาจังไหนละมือแรงป้วนเปี้ยนอยู่แต่กับเหล่าขาวนี่แหละครับ
<laughs> ของหมักเนาะ <laughs> ดังนั้นสมปากเนาะเบ้าฮอดเรา
ครับกับพ่อได้ล้านวิวน้ำเพิ่นอยู่ เกือบสู่เพียงอยู่ครับ
<laughs> โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผู้กองเจ้าเจ้าอยู่ใต้กกไม้ฟ้าสิบ่พาเจ้าบ่นี่ฮะ
นี่ครับกกกระถินครับ
โอ้ย <laughs> สุดยอดสุดยอดอีหลี
โอ้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโทรศัพท์สิช็อตบ่ดิเอาเดี๋ยวคุยต่อซะนะ
บ่เป็นหยังครับไอโฟนกันน้ำครับ
ไอโฟนกันน้ำมันบ่ <laughs> ไอโฟนบ้านไหนกันน้ำเนาะ เอาแล้วที่นี่มาฮอดเพลงล่าสุดผู้กองเป็นเป็นกับเป็นแนวบีทฮิปฮอปคือเก่า
ครับผม ครับผม
อ่าเพลงนี้ก็แต่งเองอีก
แต่งเองครับผม
โอ้เจ้าได้แรงบันดาลใจไม่ใส่มันขัดแย้งกับลุคกับหน้าตาเจ้าอีหลีเลย
ไปเบิ่งหมอลำน้ำอายบ่
เออ
กะ เป็น <laughs> อย่าโอ้เปียก <laughs> อยากเฮ็ดเพลงเกี่ยวกับ โอ้ย อยากเฮ็ดเพลงเกี่ยวกับ อีสาน บีทอีสานใส่คำอีสานนะครับ
อ๋อ ครับ
กะนี่แหละครับกะแต่งแล้วก็ขอขอร้องให้ให้มอดรัศมีมาซอยฟีดโอ้ยเปียก
<laughs> โอ้ยเจ้าไปหาโฮมกัน มีโฮมมานั่น มีโฮมมาผู้กองไว้แลนแลน <laughs> โอ้ยพี่น้อง นี่เป็นการสัมภาษณ์ที่ห้าที่สุดในชีวิตผมแต่ผมเห็นพิธีกรมา เออ <laughs> เออเดี๋ยวเอาตัดตัดไปลง TikTok เด้อผู้กองเด้อ รับรองห้ากันตึม <laughs> เอ้าเป็นอะไรมาฮอดเพลง
อยู่ในคอกงัวครับ
ได้ยินได้ยินได้ยิน ไปไปเบิ่งหมอลำน้ำไอายบอเพลงล่าสุดแม่นบอ
ครับผม
เออเราเราไปไปได้น้องมอดมาจังไหนไปขอจังไหนกัน
กะเคยร่วมเคยร่วมงานกันตอนเพลงย้อนมาฮักอีหนาโง
โอ
แล้วก็ได้รู้จักรู้จักกับพี่กบเจ้าของค่ายครับผม
้ อ๋อคือคือ
ได้รับความเมตตาจากพี่กบครับ
อ่าตอนตอนนั้นผู้กองแต่งเพลงให้เขาวันเหรอ
อะไรก่อนครับ
ผู้ผู้กองแต่งเพลงให้เขาเป็นมอตอนนั้นน่ะ
แมนครับ
อ๋อก็เลยไปขอเขามา featuring กับเฮา
ครับผม
อ๋อแล้วเป็นเขาเขาซากันว่าเจ้านี่แอบจีบน้องมอดนี่อีหลีบ่นี่
โอ้ย อย่าอย่าเอาความจริงมาเว้าเล่นครับ
<laughs> ว่าแล้ว ไอ้เอาจริงว่าเรียนบ่ มักมักไปรอมักกันบ่
กับบอละเป็นเพี้ยนกันครับเป็นเพี้ยนกัน
เออเป็นเพี้ยนกันเนาะ เออแล้วเป็นไงนะกระแสตอบรับเพลงออกมาเป็นไงแน่
ครับผมสองสัปดาห์ผ่านไปกำลังจะหกหมื่นวิวครับ
ว้าว สุดยอดสุดยอดสุดยอด และและตอนนี้สิเฮ็ดเพลงอหย่างต่ออีกบ่ผู้กอง
ตอนนี้ก็สิกำลังสิไทย เอ็ม วี เพลงครับ
ไทยไทยเพลงอย่างเพลงใหม่บ่
เพลง เพลงคาแต่เมาครับ
ข้าแต่เมาอีกแล้ว <laughs> ฝนเปลี่ยนอยู่น้ำมูนี่แหละเนาะน้ำเหล่าน้ำเนียงเลยเนาะ
แม่นครับก้อนก้อนหนานี่กับเพลงไอ้มันเหล่าขาวเจ้ามันเหล่าสีครับ
<laughs> มันผสมกันบ่ได้เหล่าขาวกับเหล่าสีมันกินน้ำกันบ่ได้
หากินน้ำเหล่าขาวครับ
เจ้าเดี๋ยวเอาผู้กองผู้กองช่วงสุดท้ายแล้วช่วงสุดท้ายแล้วฝากฝังผลงานเพลงแน่ผู้กอง
ครับผมโอ้ยเปียก
<laughs>
ครับผม
โอ้ย
ฝากฝากผลงานผู้กองหน้าห้านด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับข้อเหล่าขาว มักฟังเพลงบีทอีสาน
เออ เออ
เป็นเพลงแนวใหม่แนวแปลก
ครับ
ฝากน้ำเด้อ
<laughs> เขาเขาไปเบิ่งใน YouTube เลยมั้ย
อันนี้ก่อนครับ
เขาไปเบิ่งใน YouTube ช่องไหน
ช่องเพียวไดมอนด์มิวสิกครับผม
อ่านะครับเพียวไดมอนด์มิวสิกนะครับ เพียวเพียวไดมอนด์มิวสิกเนาะ
ครับผม
โอ้ตอนนี้คนคุณผู้ชมทั้งบ้านเห็นแต่หูเจ้าเลยผู้กอง
มันบ่ได้ยินไหม
<laughs> เอาวันนี้ทางรายการขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับผม
ครับขอบคุณทางรายการหลายๆครับผม
ครับผมเดี๋ยวมือหน้าฝน
ขันว่างกับมะเกี้ยวหยาซอยนี่นะครับ
ได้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 จัดไปจัดไป <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ว้าว
โอ้ยสุดยอดพี่น้องเลยเป็นการที่สัมภาษณ์ที่แล้วเขาเออเดี๋ยวว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่แบบเอ่อ ตะกุกตะกักที่สุดเลยกะบราบรื่นนะครับ <laughs> แต่กะห้าโอ้ยเถ่าผู้กองเอ้ยเจ้ากันเลยเนาะไปยืนตากฝนคุย <laughs> คุยโทรศัพท์ โอ้ยหัวจะน้ำตาไหลพี่น้องเอาไปสนับสนุนเขาได้นะครับผู้กองนะฮะนะครับเกียวเดมอนมิวสิกนะครับคุณผู้ชมเขาไปรับชมเพลงของเขาก็ได้ใน YouTube กันละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปฟังเพลงเพลินเลยดีกว่าละครับว่าเจอกันช่วงหน้าครับ
อยากให้ได้ยินเสียงพิณเสียงแคนอยากให้ได้ฟังลำสุดสะแนน
รายการเว่านัวหัวม่วน
กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของรายการเว่านัวหัวม่วนชวนมาโชว์นะครับคุณผู้ชมครับมือนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้กองนาฮานนะครับศิลปินหนุ่มรูปงาม <laughs> ที่เขามาสั่งความสนุกสนานในรายการของเรานะครับคุณผู้ชมครับโอกาสหน้าฟ้าไหมนะครับ <laughs> เดี๋ยวติดต่อเรามาสัมภาษณ์ใหม่ๆสัมภาษณ์มาอีกรอบนึงกันละกันให้ไปนั่งคุยกันดีๆ <laughs> อันนี้โอ้ยทุลักทุเล่เลยนะครับคุณผู้ชมครับเอ้าเดี๋ยวไปพักกันจะชั่วโมงเดียวนะครับกลับมาเจอกันในรายการ I Love Music ครับผมสวัสดีครับ
รายการเว่านัวหัวม่วน